เฮ้ยสวัสดีพี่ชาย วันนี้มีข่าวอะไรข่าวใหม่เลยไหม
สวัสดีครับคุณไซบอกกระต่าย วันนี้เวได้เลย นี่เลยพี่ชาย ข่าวใหม่ อัน new form เฮ้ยมึง อย่าขึ้นไปอยู่บนโต๊ะดิ
ข่าวอะไรแล้ว
นี่ไง
โทษโทษโทษ
ฟอร์มอะไรวะ influenza is spreading ช่างแม่งไปเริ่มดีกว่า โอเค ตอนนี้เราได้เข้ามาสู่เกมที่เรียบร้อยแล้ว และสิ่งที่เราต้องทำนั่นก็คืออะไรเนี่ย อันนี้คืออะไร shovel ผมได้พลั่วว่ะ เกมนี้เป็นอะไรที่เล่นง่ายมาก เราก็แค่ เดินมาในที่แบบนี้ ซื้อถ่านสิ่งที่จำเป็น แล้วก็เราใช้นี่นะ
ว่าคนนี้
เก็บหรือว่ากด drag ก็ได้ถ้าเรากด
ว่าคนนี้จะไปคน
drag ก็จะเป็นการถือ ถืออย่างนี้ นะฮะ แล้วเราก็แค่เอาถ่านนี้ไปเติมไปกับรถไฟของเรานั้น แล้วมันก็จะ เฮ้ย
ใช่ไหม
อ่า เราก็จะมีเชื้อเพลิงในการเคลื่อนที่ นั่นเองนะครับ พร้อมยังครับน้องกระต่าย ไม่มีปืนเลย
ไปเลย
พี่
ลูกซอง
โอ้โหพี่เปิดมาก็มีปืนแล้ว เอาละ แล้วก็มีบ้านเนาะ นี่เราก็จะเจอพวกซอมซอมบี้พวกนี้นะ ที่เราสามารถลุมกระทืบลุมสกรรมมันได้ อย่างนี้อ่ะ มันไม่ตาย
เออเออ
มันไม่ตาย เทคนิคคือการตีจากด้านนอกนะครับผม เอ้ย นี่กด F Store นะครับ เก็บของได้ อ๋อเฮียเพื่อนแม่งเก็บของไม่เอามาละ โคมไฟก็เก็บไม่ได้อ่ะ เก็บเก็บหมดอ่ะโอเค
เออไปละ
ไปไป อาจจะมึนหัวนะครับถ้าหากผมขยับเมาส์เร็วเกินก็ขอโทษด้วยนะครับผมนะ
ไปแบบเด็ก
ก็เราก็ เฮ้ย ตกรถไฟ พี่กลับมานี่ก่อน ชูสูงเลย เดี๋ยวแม่งติด
เฮ้ยอย่าจับจับมันเบี้ยดิ
กูซิมบ้ามันอยู่อ่ะพี่ โอ้โอ้โอ้มันไปอ้า
เดี๋ยวเข้ามา เดี๋ยวเข้าไปไปแล้วไปเริ่ม
ไปเข้าไปเผาเออ นี่ ไป
อยากอัดคลิปต่อนะแต่ไอ้เนี่ยของเก่าที่ของเก่าที่ตัดอยู่ยังตัดไม่เสร็จเลย
เฮ้ยเพื่อน เราเจอม้า หมา หรืออะไรวะ ข้างทาง
กองกองกองมากองมา
เราควรไปเก็บพวกมันไหม
ปล่อยมันไปมันเปลืองเวลา เอาบ้านก็พอแล้ว
มัน
ดอดอยู่สักกันไปแล้ว
เอาละจังหวะนี้เพื่อนผมลงไปบู๊เดือดนะ
เออ
โอ้โห เก็บซอมบี้ไปแล้วหนึ่งตัวนะผม เฮ้ย มีคัตลาสด้วยว่ะ เยเค เจอพวกเนกประสงค์กู
เออ
โอ้โหมาเดี๋ยวเก็บเอง พวกเชื้อเพลิงผมเก็บให้
อยู่แล้วปะ
รอบนี้พี่ต้นบูแหลกแหวกนรก โอ้เฮียเก็บหมด
เจ็บปวดกับการที่ผมไม่ได้ตัดคลิปเลย แล้วก็จะใกล้จะนอน
อะไรอ่ะเพื่อน เคอร์ฟิวไม่ใช่เคอร์ฟาว หรืออะไรอ่ะ
ฮะ
อืม
โอเคเลย
ไม่ทราบ
อ๋อ อ๋อกระดาษนี่มันเป็นกระดาษข่าวยัดเข้าเตาเลย
อ๋ออ๋ออ๋อมานี่ดิ เออ
หรือจะมาหรือใช้มังหรือใช้มังกระสุนก็ได้นะแต่ก็ช่างมันเถอะแต่เป็นอะไรเป็นระประโยชน์ เออเจอแล้วมีแบงค์ไหม
เจ็ดร้อย ไม่เจ็ดพันแล้วนะพูดผิด
มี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 แบงค์มีแบงค์
สวย
จอดตรงนี้แหละจอดนี้แหละ พ่อจอดเลยเดี๋ยวกูจะใส่เดี่ยวมันเลย
แบบพอดีเป๊ะเลยนะครับ โอ้โห ลงมาแล้ว
ครับ เออ
เจ้ากับกูเหรอ โอ้ย เฮ้ย ผมเป็นพนักงานเก็บศพครับพี่ ตายซะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูกูเก็บกูเก็บไว้นี่ละเดี๋ยวกูไปเก็บทองก่อน
จัดไป เดี๋ยวกูเอาของไปเผาก่อน
หกหกสามห้าหนึ่ง
แบบรวดเร็วเร็วรวด โอ้ย อะไรวะน่ะ สมอุ้ย ซอมบี้กรายกรรมมา ลงไป เอ้ย ไอ้พวกพิสดารนี่เฮ้ย อ้อน มันชักจะเริ่มบานปลายเออ
แล้ว
โอเค
ตัดกลับมาตอนที่สอง
กลับอีกครั้งนะฮะ เพราะว่าเมื่อกี้เราตาย เพื่อนบ้านบ้านบ้าน
โทษโทษโทษเลยขี่มาแล้วขี่มาแล้วยิงมันยิงมัน เหตุเกิดจากการที่ว่า รอถึงเช้าแล้วมันก็เช้าจริง
พี่ชายลงไปซัดกับซอมบี้
แต่
โหดเกินไป
แต่โดดแต่แต่โดดผิดท่าไปหน่อยโดดผิดท่าข้อเท้าพลิกตาย
<laughs>
ยิงมันแบบจังหวะโดดอ่ะไม่ไม่ไม่ตายเพราะงั้นจริงเว้ย เก็บซากครับเก็บซาก โกรธไหมน่ะ
เอ้ย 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 ไปเลยพี่ หน่วยเก็บทรัพยากรศพ
มีหนังสือมีกามีหางเหนียวยังไม่ได้เออ
ยิงเพื่อนร่วมทีมได้น่าจะดีมากเลย
พ่อโหสัตว์
เฮ้ย เล่นพ่อทำไม ไม่ดีเลย
มึงบ้าเปล่าเพื่อนร่วมทีม
มึงเห็นมึงเว้ย
ยิงเลยยิงเลยเป็นกระสุนนะ
ไปต่อ
นายลองคิดดีๆนะนายอยากเป็นกระสุนหรือนายหรือนายอยากจะเอ้ยที่ด้านหน้าอะไร
ฝูงหมา
สีโคโยตี้
หมาป่าด้วยไอ้เหี้ยมนุษย์หมาป่า
ตาย
เอาชนตายเลยเอาเฮ้ยมนุษย์หมาป่าไม่เอา
ไปอยู่ตัวแค่นี้ ปล่อยเลยปล่อยเลย กลับดีกว่าไม่คุ้มกับกระสุนแล้วหรอก
ไม่ไงคือมนุษย์หมาป่าไม่ใช่ว่ามันขายได้ดีเหรอ
อันนั้นหมาป่าเฉยๆ
มันมีมนุษย์หมาป่ายืนโทงๆอยู่มึงไม่เห็นเหรอ
เออไม่เห็นไอ้ก้อนเนื้อได้นะ
เออ
ไม่ได้หรอกเพื่อน ของมันตัวละยี่สิบยี่สิบเหรียญเลย
บ้าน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 
เทียบกับเราจะไปบุกธนาคารมันน่าจะน่าจะไม่น่าจะคุ้มกว่า
อย่างน้อยก็ติดไม้ติดมือไปสักหน่อยมันจะแบบคุ้มค่าอะไรอย่างงี้
เอาอยากประดับบารมีอ่ะ
เออแบบอย่างน้อยก็มีมนุษย์หมาปู่อยู่ในบ้านอะไรเงี้ยเอ้ยในในในรถไฟ
มี บอส มีป้าย มีป้ายแล้วก็มีชามทองคำ
แค่นั้นเองไง
เก็บศพก่อน เกมที่แล้วอ่ะรอบแรกที่เราเล่นอ่ะกูได้ลูกปั้นทองมา
เห็นอยู่ตอนตายแม่งตั้งโถงโถงเลยอะ Let's go โทมัส
ตอนนี้
เฮ้ยปล่อยควันทำไมดำ เห็นไหม
เอ้ยโดน โดน
ตู ตู
ยิงยิงยิงจากระยะไกลนะ
ดูแล้วเพื่อน
เล็งๆให้โดนอ่ะ ยิงเลยยิงเลยมันเดินมาแล้ว อีกนัด อีกนัด ไปเลยหมดยัง
สามนัดต่อหนึ่งตัวงั้นเหรอ
ไม่เหลือ เนี่ย เอ้ยยังมีอยู่ลูกซองเป็นลูกซอง ยิงมัน ยิงมัน เพื่อนเพื่อน รีบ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 คืนนี้ซอมบี้ซอมบี้เกิด เฮ้ยมันเจ็บคืนไปแล้ว
ไม่น่าใช่เรื่องดีแล้ว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ตอนนี้ครับปืนและใจเตรียมไว้ให้พร้อมก่อนที่จะขึ้นรถไฟ
ซอมบี้เกิด
น้องกระต่ายมาเร็ว
เพราะว่าพระจันทร์พระจันทร์ มาแล้วไปซะ เดี๋ยวขึ้นเร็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 ว
ไปพร้อมแล้ว
ของ ของด้านหลังของด้านหลังไม่ได้ยึดไว้เหรอ
ฮะ
มึงไม่ได้ยึดกับรถไฟใช่ไหม
คือ
สังกะสีมึงไม่ได้ยึดยึดด้วยกับรถไฟเหรอมึงแค่วางไว้เฉยใช่ไหม
ไม่กูใส่ snack มา
มันร่วงไปแล้ว
เอาเลย
เออ
ช่างมัน ข้างหน้าหมู่บ้านแล้วมามาถึงหมู่บ้านแล้วลงไหมจอดไหม
เดี๋ยวจะขับรถไฟช้าๆนะ ไม่ไม่ไม่ยังไม่ลงยังไม่ลงกูจะ จำกัดความเร็วไว้ก่อนตอนเนี้ย ซอมบี้มันจะวิ่งเราไม่ทัน ตอนนี้ซอมบี้เกิดเราไม่อยากเสี่ยงกับมัน
โอเค เราจะค่อยบุกตอนเช้าใช่ไหมหรืออะไร
ค่อยๆไป ตอนเช้าใช่ใช่ตอนนี้ตีตีสาม กูขอไม่เสี่ยงกับซอมบี้กูไม่ชอบมันละ กูจะตายไปหนึ่งตัว
ไม่ได้เหยียบตายแค่หนึ่งไม่ประเด็นตายหลายอ่ะ
มา ถ่ายได้แหละพอ
เราจะกลับไปที่หมู่บ้านเอ้ย โหเรามองไม่เห็นอะไรเลย
โอ้โอ้โอ้ โอ้ ยิงมันยิงมัน ยิงมัน เช้าแล้วเช้าแล้วเพื่อนเช้าแล้ว ตายยัง
ไม่ตาย กูยังเป็นสิงสนามอยู่เอ้ย
โอ้ยตายใช่ไหมยิง
กูยังเป็นสิงสนามอยู่
โอ้ยยิง
ไม่
โอเค
ไปเฮียเริ่มใหม่
ยิงลงมา
ในค่ำคืนที่เงียบสงัด ชายหนุ่มสองคนยืนอยู่บนหลังคารถไฟพร้อมกับปืนลูกซองและพลั่ว ในคืนพระจันทร์เต็มดวง
เจอกูคือหมาหมามึงจะเป็นมึงจะเป็นหมาประเภทไหนหรือเป็นหมาที่มึงอะไรวะ
เป็นหมาชีวาว่า
หมาที่เล่นเล่นกล้าม เออมาแล้ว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 ยิงหนึ่งนัด
โอ้ยพิษพิษโอ้โหกล้ามโต
สอง สาม สี่ห้าหกตาย นี่ไงอยู่นี่
ใครจะลงไปเก็บศพโอเคเพื่อนที่มีอาวุธไปเก็บศพ
ตายหนึ่งศพ ขายแม่งเลย เออได้เชื้อเพลิงละหน่อยนึง
ไปครับและเขาก็สามารถที่จะกำลาบหมาปู่ และเดินทางต่อได้อย่าง
ไปไปไป
ปาฏิหาริย์
คุณลูกป่าไปสามคูณสามคูณสามสิบ
เฮ้ย
อ่าอ่านั่นนั่นมาแล้วมาแล้วตัวนึงมาอีกตัวนึงเตรียมยิงเลย มามามา
นะครับจังหวะนี้ศึกสุดโหดกระต่ายไซบอร์ก วี เอส หมาป่าเข้าฟิตเนส เรียบร้อยล่วง
ไอตัวไม่ขายไม่หรอกพอแค่แหละ
เฮ้ยล่วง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 
ขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ยมึงหยุดเดินมาดิ
แค่ไหน เดี๋ยวไม่มีกระสุน
โอเคไม่เป็นไร
เราจะจนเวลาเราแวะหมู่บ้านไม่ได้
ห้า เอ เอ็ม แล้วเพื่อน
เช้าแล้ว
ตีแม่ง
มันมีอะไรไหมแถวนี้
อ่ะไม่มี
เฮ้ยหมู่บ้านแล้วหมู่บ้านแล้วพอดีเลย
ใช่แล้วลงเลย
ไปให้สุดไปถึงให้สุด มันมาแล้ว เพื่อนลงเฮียตรงนั้นโอ้โห
มันกระโดดแล้วมันไหลวะเนี่ย สู้ๆแล้วกันไม่มีคอยไม่มีกูคอยแทงหวังว่ามึงจะสงบดี
ได้ได้ได้รอดอยู่รอดอยู่ เก็บไปสามตัว
มันจะเป็นทางเดินที่ไกลเหลือเกินกดปุ่มวิ่งได้ไหม
รีบโดดทำไม มีแบงค์ได้ไหมวะ ไม่มี
แม่งไม่มีปุ่มสปรินต์ด้วย เพื่อนซอมบี้วิ่งเรากำลังมุ่งมาหามึงแบบไม่ ไม่น้อยเลยนะ อืมสามศพ
ดูเหมือนจะ เริ่มกระสุนเริ่มไล่หลอแล้ว
ละเดี๋ยวกูเก็บซอมบี้ไปเผากัน
เฮ้ยกระสุนเพิ่มกระสุนเพิ่มสวย
โอ้ยตอนนี้เหือแตกพลัก
ไอ้เว้ยมีปืนมาปืนมาปืนมามีปืนมีปืน
ได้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 จะได้บูสอง ไป เฮ้ยเพื่อนนายนายจะไม่ไหวแล้วฉันว่านายไปพักไหมนายนายปืนปืนปืน
นี่หลังนี่ หลัง ในนั้นเลยในนั้นเลยมีกระสุนพร้อม รูปปั้นทองคำมาเลย
เงี้ย โว้ย นี่มันปืนขั้นเทพเลยนี่นาอ้าวงี้กูบุกบุกทั้งเมืองเลยได้ไหม
ได้แต่ต้องเล็งที่หัว
จัดไป หนึ่งเม็ด สอง หนึ่ง สอง ซ้ำศพแม่งเลย เฟี้ยงศพทิ้ง เพื่อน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 นายโดนนายโดนยึด เดี๋ยวกลับไปช่วยแต่ไม่ใช่ตอนนี้
เหมือนเหมือนอะไรนะเหมือนอดีตเลยเฮียรูปปั้นทองคำ
รูปปั้นทองคำเป็นตัว checkpoint มึงเลย
ดูรู้แล้วไม่มีแบงค์ว่ะว่ากลับดีกว่า มาเก็บของกูแล้วก็เอาไปขายกลับเลย
ได้เลยเหลือสิบหกนัดมาไอ้เหี้ยจะมีตัวไหนเข้ามาอีกไหม
สองตัวสองตัวตรงกู เก็บรูปปั้นทองคำปืนมีดอะไรโอ้ยอย่าเหวี่ยงกูดิสัส ไอ้นี่มันเหวี่ยงกูเพื่อจะหลอยของกูนี่หว่า
เปล่านะตัวเอง
ไม่เชื่อครับ
มันกี่โมงกี่ยามแล้วกูเสียวมั่งตอนกลางคืนว่ะ
มึงเก็บของกูมาหมดยัง
หมดแล้วมั้ง
โอเคดี
ถือปืนให้พร้อมรีโหลด
กลับเลยกลับเลย กลับเลยต่อ คือเหวี่ยงไม่เหวี่ยงค่าก็เท่าเดิมนะเพื่อน
ไม่กูขี้เกียจมานั่งกดแรกมึงและชูมึงแบบฮาสเป็นยาตลอดเวลาเข้าใจไหม เนี่ยกูต้องแบบเนี่ยจับชูเงี้ย
แปะกูเลย มึงจะเอาเข้าเตานี่ ขับตรงไปเลย
กูดบายเชื้อเพลิงแม็กแม็กเลยค่ะ แล้วนี่อะไรอ่ะ
ปั๊มใช่ไหม อันนี้เหรอมันเป็นที่เทรด มันเป็นร้านค้าร้านค้าประจำทางไม่มีอะไรหรอก เสียดายมากเลยที่ไม่ได้ไปโบสถ์โบสถ์มันมีไม้กางเขนกับไอ้นี่น้ำศักดิ์สิทธิ์
อ้าวแล้วทำไมไม่บอกกูให้กูฝ่าฝ่าดงพวกนั้นไปก็ได้นะ
ไม่มันจะมันจะมืดไง มืดแล้วแม่งการตีอะไรไม่ได้หรอก
เอ เจ็ดแปด เอ เอ็ม แล้วเพื่อนมาเดี๋ยวเราก็ได้เข้าทัน
ไป
ไปกูจะเอาทุกอย่างไปขายแล้วกูก็จะ ลาจาก
แล้วมันก็จะ เดี๋ยวรูปปั้นทองอ่ะเออ แหละไอ้ที่แรกเอาไปอันแรกเลยไอ้สัตว์มันเอาไปแล้ว เดี๋ยวติดอ่ะ
เยี่ย
สี่สิบห้า ซื้อเป็นเบเกอร์ฉันไป
เปล่านะที่เราเอาสิ่งนั้นไปขายอ่ะ เพราะว่าเราน่ะจะเอามาซื้อที่พันยา เอาไปให้นายไงล่ะเพื่อนพระจันทร์สีเลือดด้วยไอ้เหี้ย
กี่แผ่น ไม่ ขำขำขำเลยขำเลย
ขึ้นไม่ได้ อี เอาฮิวพ่อมึงดิไม่ใช่ฮิว
เดี๋ยว
กดผิดชิบหายแล้ว
ไอ้สัตว์ที่ตัวเองเหี้ย
ชิบหายแล้วได้คอนเทนต์ได้คอนเทนต์ไม่เป็นไรซื้อมาสองอันฮ่าฮ่า
โอ้โห
อีเหี้ย เหี้ยอะไรอยู่ พี่ชายกล้ามโตอย่าเพิ่งเดินมาตรงนี้นะ
ไม่มีไม่มีตามตัวไม่มี เกลียดสุภาพบุรุษใจงาม
นี่ไง เอาอาวุธของมึงกลับคืนไปด้วยเฮ้ย
เกลียดต่อให้กูหน่อย
เฮ้ยคัดลาสไอ้เหี้ยขอได้ไหมเท่งเลยอะ
โอ้โห เดี๋ยวนะนี่กระสุนอะไรอ่ะกระสุนสีฟ้านี่กระสุนกระสุนลูกลูกปืนนี่ดิรีโวเวอร์เออมอ
แล้ว แวมไพ ร์
เออมอ
แวมไพร์ เท่ยังเลยค่ะแวมไพร์เนี่ยเป่ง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 กระแทกเสาเป่งเป่งเป่ง
มึงจะเอากระสุน มึงจะเอากระสุนปืนพกเปล่า เพื่อนกระดาษใบประกาศจับ
หรอ
เออกัปตันเพอร์เซ็นต์ เอ็กซ์ไโอ้พระจันทร์เต็มดวงสวย ฟาร์มฟาร์มฟาร์มสบายสบาย คืนนี้สบายคืนนี้สบาย เรือพายมันเดินช้าเว้ย
สบายแน่นะวิ อยู่ในบ้านแล้วกัน
แน่แน่แน่ขอไม่เหมือนซอมบี้
มันเนี่ยมันซี่ด่ากูตั้งแต่กูเดินเข้าบ้านแล้วเนี่ย
กูเดินออกละ ไล่เก็บศพแวมไพร์เร็วๆเลย
แบบตอนนี้คือเล่น Final Fantasy ฮะจังหวะนี้
เดี๋ยวมันก็เกิด มาเลย เก็บแล้วหนึ่งตัว
ช่วยเพื่อนดีกว่า
ไปแล้ว
โอ้ใช้ปืนยิงเลย
สี่สิบนัด
มีเจ็ดสิบหกนัด
หลัง
<laughs>
ใช้ลูกซองมันฟินอย่างเงี้ยแหละแต่ถ้าเกิดมีไรเฟิลจะดีมาก จะโจรจะอะไรกูก็ไม่กลัว
ครับพี่
ทำศพ
ชั่วยิงเลยรุ่นฟรีโฟย
เก็บไว้ก่อน หลอนดวงกูหลอนดวงตาของไอ้มุสหมาป่าเลย เฮ้ย มันวับ
กูจะตาย
เพื่อนเรื่องไม่ดีนะ รับเดียวพอ
กูจะตายเพื่อน ต้องระวังหลังให้กันละ
ดูดูดูหลังให้ดี หันหันหันวงกลมไปเรื่อยหันดูรอบๆตัวไปเรื่อยๆเลย มันเกิดตอนไหนก็ได้นี่ไง
ค่ำคืนที่แม่งแบบ
มาใหม่ไหมมาใหม่ไหม เอาคืนละไป
ไป มีโจรมีโจร
ก็มีโจรแต่ จะยิงนะ
มาเดี๋ยว เดี๋ยวกูยิงเปิดให้
ยิงระยะไกลเลย อย่าอย่าเดินไปอย่าเดินไปอย่าเดินไม่เห็น เดี๋ยวยิงให้ตายก็พอละ
ล่วงคาหมาไปดิ
ตาย เก็บไม่ได้ลากเลยแล้วกัน โจรเผาไม่ได้เพราะฉะนั้นเราสามารถเก็บได้สบายๆคนละตัวไป ส่วนแวมไพร์ก็ มามาแปะเตียงแล้ว
<laughs>
ไม่ขับอะไร
แสดงถึงความน่าเกรงขามโอ้ยชิ้นนี้มีลูกซองอ่ะกูขโมยลูกซองมาได้ไหม
อ๋อ
เฟี้ยวไอ้น้อง ไปเลย
แป๊บแป๊บ แปะแวมไพร์กัน
แล้วเอาม้าไปด้วยสักตัวไม่ได้เหรอแบบเอาขี่อะไรเงี้ย
ได้เอาไปได้ เออเดี๋ยวม้าไปตัวหนึ่ง ยัดเลย
เฮ้ยวัยรุ่นขี่ม้าขาวดิครับพี่
แล้วก็แปะ จะม้าอะไรก็ได้เหมือนกันแหละ
ใช่ไหม
กดกดอุ้มมาเลยกดแดกมาเลย แล้วก็แดกแดกมันขึ้น
โอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อเพื่อความอินดี้เอาเอาน้องมานี่
แปะไปเลย ขึ้นมา
มึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะ กูกูขอทำอะไรสักอย่างที่มัน เอ่อมันจะหมุนยังไงวะ มันหมุนไม่ได้เหรอ
แปะ หมุนไม่ได้หมุนไม่ได้ คือให้ โคตรเชี่ยเลย
ตู้ตู้โอ้ยควันเต็มหน้าเลย
กูจะไม่จอดตรงนี้เลยกูจะไปหมู่บ้านยาวแล้ว
พี่พี่เอ่อ เดี๋ยวจอดสักครู่นะผมผมย้ายม้าผมก่อน
เจอแล้วเจอเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไม่เป็นไรเราเจอหมู่บ้านแล้วมีแบงค์ด้วย
มาพร้อมบวกน้องมาพร้อมยัง แตกสอง
นี่เลย เยอะว่ะ ผีเยอะมาก
จอดไม่นี่สรุป พี่ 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 ทำไมพี่ทำอย่างนี้
ไป เลยแหละ ไปตัดจบเลย
เฮ้ย เอาละครับผม เรื่องราวของสองหนุ่มคาวบอยสุดเท่ กับม้าคู่ใจที่แม่งไม่ได้ขี่ ของเต็มคันรถเต็มแม่งไปไม่ถึงจุดหมาย
อะไรวะ
ตาย
ทำไมเกมเขาทำไมเกมทำไม่ทำมันเขาไม่ทำปืน เอ เค สี่เจ็ด มาวะ
<laughs> มึงก็กระดาษยิงซอมบี้ตายเละเทะเลยดิ
เออกูแค้นเลยว่า ไอ้เหี้ยทำไมมันต้องทำขยงกันเลยวะ
<laughs> เอาละครับผม ถ้าหากใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะ อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วย ขอโทษนะที่ไม่ได้ลงคลิปมานานมากๆเลย หลังจากที่แบบ เอ่อ คิดว่าจะทำอะไรสักอย่างได้ก็เนี่ยแหละ ผมไม่รู้จะทำอะไรก็เล่นแบบนี้แม่งเลยนะ เพื่อนก็ติดงอมแงมอยู่ด้วย แถมเห็นว่าเป็นกระแสก็เลย อ่ะ ลองอัดดูด้วยกัน ดูก่อนว่ากระแสกระแสตอบรับจะดีหรือเปล่า ก็นะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมมาติดตามช่อง Family GOG ด้วยนะครับ คอนเทนต์เขาคุณภาพ เต็มไปด้วยความ เกรี้ยวกราด ไปเช็คได้ในคลิปช็อตของเขานะ
แล้ว แล้วเราไปแล้วแล้วเราไปติดตามใน TikTok นะ
อ่า นี่ TikTok เดี๋ยวเดี๋ยวเอา TikTok มาแปะไว้ในนี้ โอเคนะผมนะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ช่องผมและช่อง Family GOG ด้วย ไปละ